ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นบรรยากาศ ท้องทุ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา ชีวิต บ้านนอกคอกนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่คือข้าวนาปรัง ยามเย็นนะครับ ให้เปรียบเทียบดูระหว่าง ธรรมชาติบ้านนอก กับในเมืองนะครับในเมือง ที่ไหนน่าอยู่กว่ากันนะครับ
ที่นี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บนตึกชั้นห้า ร้านหมูกระทะ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ไทยแลนด์ ไม่ยอมสวนกันมาเลย
ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับภาพบรรยากาศ เขียวขจีไปด้วย ข้าวนาปรังนะครับ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นร่มเย็น เช้าเย็นมาสูดบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติที่หาความสุข หาที่เปรียบไม่ได้คือ ท้องไร่ท้องนา ปลอดมลมลภาวะมลพิษ สูดอากาศเข้าไปลึกๆสูดสิ่ง ที่เป็นออกซิเจนอันบริสุทธิ์ ผุดผ่อง ก็เลยขอ ใช้ภาพบรรยากาศนี้ส่งไปยัง พี่น้อง ที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับ ขอให้ทุกท่าน ทุกคนนะครับที่ อยู่ห่างใกล้บ้าน จากถิ่นฐานไปแดนไกลนะครับได้เห็น ภาพท้องทุ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเรานะครับ ขอให้ รีบสร้างเนื้อสร้างตัวรีบกลับมาอยู่บ้านเรานะครับมีความสุขที่สุดครับสวัสดีครับ